โอเคครับ
ลำไยยัง กระเทียมดี ประเพณีงานจามเทวีศรีหริภุญชัย สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้นะครับกระผมได้ รับมอบหมายจากท่านพระครูประสุรเดชนั้น ได้ทำหน้าที่ดำเนินรายการตั้งแต่ช่วงแรกนะครับของพิธีเจริญบุญร่วมบุญกุศลพิพิธภัณฑ์พระหริภุญชัยอายุ 1,300 ปีและพระสกุลปูในวันอาทิตย์ที่ 27 สิงหาคม 2566 เริ่มเวลาตั้งแต่ 8 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับทุกท่านครับสถานที่ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้คือวัดประตูลี้หรือวัดสังฆาราม ในทางประวัติศาสตร์นั้นมีหลักฐานจารึกไว้นะครับว่าเป็นวัดในสี่มุมเมืองในสมัยพระแม่เจ้าจามเทวีได้เป็นประถมกษัตริย์นะครับแห่งนครหริภุญชัยแห่งนี้ต้องบอกครับว่าวัดสี่มุมเมืองวัดประตูลี้นั้นอยู่ในทิศใต้นะครับซึ่งในอดีตนั้นคือวัดสังฆารามนะครับวัดสี่มุมเมืองของในสมัย พระแม่เจ้าจามเทวีวันนั้นนะครับทางทิศใต้ได้แก่วัดสังฆารามหรือวัดประตูลี้นะครับส่วนทางทิศตะวันตกนั้นคือวัดมหาวันหรือมหาวนารามนะครับส่วนวัดในทางทิศเหนือนั้นคือ วัดพระพรหมฤาษีนะครับและอีกวัดหนึ่งนะครับก็คือ วัดต้องบอกวัดต้นแก้วนะครับวัดต้นแก้วซึ่งอยู่ในทางทิศตะวันออกนี่คือสี่วัดสี่มุมเมืองของพระนางจามเทวีเมื่อพระองค์ท่านนั้นได้บรมราชาภิเษกเป็นประถมกษัตริย์แห่งนครหริภุญชัยแห่งนี้นะครับกับในช่วงต้นของพิธี เจริญร่วมบุญร่วมกุศลในวันนี้นะครับ ในช่วงต้นนั้นเวลา 8 นาฬิกานะครับเป็นต้นไปนะครับจะมีพิธีบวงสรวงอ่านองค์การอุทิศส่วนบุญกุศลให้กับผู้สร้างพระสกุลลำพูนนะครับ ครับในขณะที่ผมมาพูดนั้นนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดครับผมมาแล้วนะครับขอกราบเรียนเชิญท่านนั่งใน ประรำพิธีตรงนั้นเลยนะครับผมและในช่วงประมาณ 9 โมงนะครับเป็นพิธีบายศรีสู่ขวัญนะครับเสริมบารมีให้กับทุกท่านที่มาร่วมงานในปีมหามงคล 2566 และก็9 โมงกึ่งนะครับเป็นพิธีสืบชะตาแบบพื้นบ้านล้านนาของเรานะครับเพื่อที่จะเสริมบารมีเสริมสิริมงคลให้กับทุกท่านที่มาร่วมงานนะครับเวลา 11 โมงนั้นจะ ร่วมทุกท่านนั้นชม รำในบทเพลงหริภุญชัย เป็นการฟ้อนเพื่อถวายแด่พระนางจามเทวี เวลา 11 โมง 30 นาทีนั้นนะครับ ทุกท่านนั้นร่วมถวายเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ และก็ร่วมรับประทานอาหารกลางวันเป็นเสร็จพิธีนะครับ ต้องบอกว่าในการนี้พระครูประหลัดสุรเดช คุณวโรนะครับ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์นะครับ ได้เรียนเชิญทุกท่านมาร่วมในวันนี้นะครับ ด้านซ้ายมือของผมนั้นนะครับ เป็นเครื่องบวงสรวงที่จะบวงสรวงนะครับ เพื่อที่จะบอกกล่าวปฐมกษัตริย์แห่งนครหริภุญชัยหรือจังหวัดลำพูนในปัจจุบันตี้เฮาฮ้องกั๋นนะครับ ว่าภายในเครื่องบวงสรวงนั้นนะครับ ต้องบอกว่าเป็นเครื่องที่ได้สักการะถึงกษัตริย์ผู้ทรงบุญ แล้วก็กษัตริย์ผู้เปี่ยมล้นด้วยบุญพระบุญญาบารมีนะครับ ที่ทำให้ละปูนหรือหริภุญชัยนั้นเจริญรุ่งเรืองนะครับ มาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน อย่างที่ผมได้นำเรียนเมื่อสักครู่นะครับว่าวัดประตูลี้หรือวัดสังฆารามนั้นเป็นหนึ่งในสี่ของวัดที่เมื่อพระองค์ท่านนั้นได้ทรงบรมราชาภิเษกเป็นปฐมกษัตริย์ที่ครองเมืองหริภุญชัยนะครับ เมืองนี้ฤๅษีสร้างครับทุกท่านครับ เป็นเมืองที่ปู่ฤๅษีวาสุเทพนะครับ ปู่ฤๅษีสุกทันตฤๅษี ปู่ฤๅษีศรีสัชนาลัยนะครับ และปู่ฤๅษีสุพรหมา ตลอดจนปู่ฤๅษีพุทธชฎิลนะครับ ต้องบอกว่าละปูนนั้นเป็นละปูนที่เป็นเมืองที่มีประวัติศาสตร์อันยาวเมินขนาดนะครับ ขออนุญาตที่จะอ้างถึงหลักฐานทางประวัติศาสตร์ตั้งแต่ 1202 นะครับ ตั้งแต่เป็นต้นมา บ่าเดี่ยวก็ประมาณ 1,400 กว่าปี๋ ถ้านับเอาตั้งแต่ 1202 นะครับ จากนั้นนะครับ สถานที่แห่งนี้จึงเปี่ยมไปด้วยความสำคัญทางประวัติศาสตร์ ครับ อ๋อ วันนี้มาแล้วครับ สายบุญมาแล้วนะครับ วันนี้ท่านประธานมูลนิธิเจ้าพ่อกู่ช้างนะ คุณชวลิต สุริยจันทร์ พร้อมทั้งนะครับ อันสายบุญได้มาร่วมทำบุญกับพระครูประสุรเดช อนุโมทนาบุญเน้อแม่ ครับ ครับ ทุกท่านครับ เมื่อทุกท่านมาถึงบริเวณพิธีแล้ว ขอกราบเรียนเชิญนะครับ ทุกท่านได้มาร่วม ด้านขวามือของผมนั้นนะครับ เป็นนะครับ ต้องบอกว่าเป็น ผมใช้คำว่า เป็นสถานที่ที่วางนะครับ ว ฐานานุศักดิ์ของพระประหลัดสุรเดชนะครับคุณวโรนะครับ วันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นวันที่บรรยากาศดีขนาดเลยเบื้องบนนั้นนะครับได้รับรู้รับทราบในสิ่งที่พระครูประหลัดสุรเดชพร้อมกับศิษยานุศิษย์นั้นจะได้ร่วมประกอบพิธีร่วมบุญร่วมกุศลนะครับณพิพิธภัณฑ์พระนครหริภุญชัยแห่งนี้นะครับ อีกสักครู่หนึ่งพราหมณ์พิธีวันนี้โดยอาจารย์ชัดเจนสิระเวชนะครับเป็นพราหมณ์พิธีในการประกอบพิธีบวงสรวงนะครับส่วนตัวกระผมนั้นนะครับตะวาก็ได้เอาเครื่องนะครับสืบชะตานะครับได้มาตั้งนะครับมาประกอบและก็ที่จะมาร่วมในการเป็นเครื่องประกอบพิธีของล้านนาในการสืบชะตาเพื่อเกิดความเป็นสิริมงคลกับทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับและตะกี้นะครับผมก็มีโอกาสได้เห็นนะครับได้พบกับท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนนะครับท่าน นะครับ ผมจำชื่อท่านมาได้
ไม่รู้ไม่เป็นไรครับ
เนาะ
เล่าเรื่องไปเรื่อยๆครับ
ได้
ครับ
ครับวันนี้ท่าน ประหลัดสุรเดชท่านพระครูประหลัดสุรเดชนั้นนะครับได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะครับจากท่านชาตรีกิติธนดิตท่านรองผู้ว่าจารปูนนะครับผมมีโอกาสได้ พบกับท่านหลายครั้งต้องบอกว่าเป็นเนื้อนาบุญของเมืองลำพูนอีกท่านหนึ่งนะครับทุกๆครั้งที่มีโอกาสที่จะได้ไปร่วมงานและท่านนั้นได้เป็นประธานในพิธีกรรมของพิธีกรรมของคนเมืองลำพูนนั้นต้องบอกว่าท่านจาตรีบ่ได้ขาดและก็บ่ได้ ละเลยในสิ่งที่คนเมืองลำพูนนั้นปฏิบัติสืบทอดกันมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่ท่านได้ปฏิบัติต่อ กษัตริย์นะครับกษัตริย์ ผู้ครองเมืองลำพูนและกษัตริย์ผู้ ทำให้เมืองลำพูนนั้นรุ่งเรืองในพระพุทธศาสนาทุกท่านครับผมอยากจะบอกทุกท่านครับว่าพระนางจามเทวีนั้น เป็นต้องบอกว่า จะใช้คำว่าใจดีๆก็คือเป็นผู้ทรงเป็นกษัตริย์ผู้ทรงบุญ ซึ่งพระองค์ท่านนั้นได้สร้างวัดวา รวมนะครับเป็น 2,000 กว่าแห่งนะครับ จึงทำให้เมืองลำพูนนั้นมีความเจริญรุ่งเรืองตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันความเก่าแก่บอกว่าจะเป็นวัดวาอารามนะครับ ขออนุญาตตัวอย่างอย่างเช่นนะครับ อย่างเช่นวัดทั้ง 4 วัดคือวัดประตูลี้นะครับ วัดดอนแก้วนะครับ วัดพระคงฤาษีวัดมหาวัน อันนี้ก็เป็นวัดที่เก่าแก่มากเลย และที่ก็ส่วนที่วัด จามเทวีหรือวัดกูกุดนั้นเป็นสถานที่ ต้องบอกว่าเป็นสถานที่บรรจุพระอาทิของพระองค์ท่านนะครับ แล้วก็งาช้างส่วนหนึ่งของพระเจ้าผู้กังงาเขียวนะครับ ที่ได้ ฝังที่ได้บรรจุรวมกับพระสรีระของพระองค์ท่านกูช้างกูม้านะครับ เป็น สถานที่ที่บรรจุ สรีระของพระเจ้าผู้กังงาเขียวจ้างทรงกู้บารมีของพระนางเจ้ามเทวีนะครับ ส่วนวัดพระรอดหรือมหาวนารามนั้นต้องบอกว่าเป็นที่ที่ต้องบอกว่าเป็นกรุพระรอดนะครับ ที่ฮั่นก็ว่าได้นะครับนะถือว่าแล้วก็มีพระรอดหลวงอยู่ที่ฮั่นซึ่งมีความเก่าแก่หมื่นกว่า1,300 ปีนะครับต่างพิธีการและถ้าพร้อมจะได้นะก็เอิ้นผมมากำนะครับ ผมจะก็จะอ้อยโอ้จ่าไปนะครับ ครับทุกท่านครับ เอกสารยืนยันการค้นคว้าวิจัยนะครับ พระพิมพ์เนื้อดินเผาในกลุ่มพระยุคต้น 1,300 ปี กลุ่มเจดีย์ทอง หรือสุวรรณเจดีย์หรือเจดีย์ปทุมวดี หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งคือกู่คำนะครับต้องบอกว่าปัจจุบันนั้นมีการกำกับความน่าเชื่อถือของพระด้วยใบรับรองนะครับ เพราะฉะนั้นใบรับรองนี้จะมีกันนักขนาดครับ เพื่อเกิดความมั่นใจในองค์พระที่ตนได้ครอบครอง ถือว่าบอกเป็นเรื่องที่ผิดวิสัยนะครับ สิ่งที่ถูกต้องก็คือก่อนที่จะมีใบรับรองของพระแต่ละองค์นั้น เขาควรจะหาหลักฐานในกลุ่มเรื่องของการกำเนิดการสร้างอายุให้แน่ชัด และก็เพื่อเป็นตำราหรือเอกสารต้นฉบับ โดยบ่อิงกับการรับรองของกลุ่มบุคคลจนเกินงามนะครับ การสร้างหลักฐานหรือการพิสูจน์เพื่อทราบว่าตามหลักสากลจึงประกอบไปด้วยนะครับ เอกสารตำรานะครับ การพิสูจน์ทราบตามกระบวนการที่กำหนดตามหลักโบราณคดี ซึ่งเป็นกลุ่มพระแท้ ในยุคนั้นถือว่าเป็นต้นฉบับนะครับ ส่วนใบรับรองหรือ Certificate นั้นจะยึดหลักตามตำราเอกสารที่พิสูจน์ทราบอย่างถูกต้องและสากลยอมรับโดยกระบวนการนี้นะครับ จึงเป็นการหลีกเลี่ยงการใช้ตัวบุคคลเป็นมาตรฐานในการพิสูจน์ แล้วจะเกิดคำว่าพระแท้ถึงยุคถึงสมัยจริงๆ อันนี้เป็น คำที่ท่านพระครูประหลัดสุรเดชคุณวโรท่านได้กล่าวไว้นะครับในเอกสารนะครับ เป็นบรรยากาศที่มวล หมู่มหาเมฆนั้น พร้อมที่จะมาร่วมประกอบพิธีบวงสรวงเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผู้สร้างพระสกุลลำพูน นะครับ เราจะเห็นนะครับว่า ด้านหน้าของเรานั้นนะครับมีพระพุทธรูปนะครับ แล้วภายในวิหารนั้นจะประกอบไปด้วยพระพุทธรูปแล้วก็มีรูปเหมือนของพระนางจามเทวี ทั้งคือทรงมีทั้งทรงกษัตริย์และทรงนุ่งขาวห่มขาวนะครับ ซึ่งเป็นปางสุดท้ายก่อนที่พระองค์นั้นจะเสด็จสวรรคตนะครับ อันนี้ผมก็จะอู้จ๋าไปตามสิ่งที่ผมได้หันณตรงนี้นะครับผมภายในวัดประตูลี้นั้นนะครับเป็นวัดที่มีความสวยงามนะครับสะอาดสะอ้านและที่สำคัญครับเป็นวัดที่อยู่ใกล้กับโรงเรียนเทศบาลประตูลี้นะครับ แล้วก็เลยลงไปนั้นถ้าขึ้นไปหาหน่อยก็จะเป็นสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดลำพูนนะครับ แล้วถ้าไปขึ้นไปทางทิศตะวันตกนะครับ ก็จะต้องบอกว่าจะไปเมืองลี้ ดังนั้นตรงนี้เราจึงมองว่าประตูลี้ คำว่าลี้โดยนัยยะและความหมายนะครับ ก็คือไกลนั่นเองนะครับ ดังนั้นอำเภอลี้ซึ่งห่างจากลำพูนประมาณ 108 กิโล ถ้านับจากตรงนี้ไปการเดินทางใช้ประมาณสัก 1 ชั่วโมงกว่าๆนะครับ จะไปถึงที่อำเภอลี้ อำเภอลี้โดยลักษณะทางภูมิศาสตร์นั้นจะติดกับอำเภอเถินจังหวัดลำปางนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้การคมนาคมนั้นมีความสะดวกสบาย ถนนก็เป็น4 เลนแล้วนะครับ ดังนั้นการเดินทางไปอำเภอลี้ในยุคปัจจุบันนี้ ต้องบอกครับว่าเป็นการเดินทางที่มีความสะดวกสบาย เสน่ห์ของเมืองลี้นะครับ ต้องบอกว่าเป็นถนนสายแห่งครูบา ครูบาที่ท่านจะต้องไปปะนะครับ แล้วไปกราบก็คือครูบาขาวปีนะครับ ซึ่งมีองค์ใหญ่ตั้งตระหง่านอยู่ที่วัดผาน้ำขึ้นไปนะครับ ท่านก็จะได้อันดับแรกก่อนต้องเจอครูบาเจ้าศรีวิชัยก่อนเนาะที่บ้านปางนะจากบ้านปางก็ไปบ้านผาน้ำจากผาน้ำก็ไปที่ ครูบาวงศ์ดังนั้นนะครับเส้นทางของอำเภอลี้จึงเป็นเต็มไปด้วยบุญนะครับ ต้องบอกว่าถนนสายแห่งสามครูบา นะครับ